สวัสดีครับทุกคน อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้มีมีดหั่นหมาก แต่ไม่ใช่ของหลวงพ่อเดิมครับ เป็นของหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวล เป็นด้ามงา ฝักไม้นะครับ ความยาวจะอยู่ที่ 4 นิ้วด้ามลมฝัก เฉพาะใบเขาจะอยู่ที่ 2 นิ้วนะครับ เป็นมีดที่สวยงามมากๆ เป็นมีดที่อยู่ในไซส์ของมีดสาลิกานะครับ แต่ว่าจะมาในรูปแบบของหั่นหมาก รัดหวายเก่าๆเดิมๆให้เล่มนี้สวยงามแล้วก็พรีเมียมมากๆ อันนี้เป็นงานะครับทุกคนบริเวณด้ามจับจะเป็นงาช้างที่มีอายุเยอะๆนะครับ งาเขาเลยจะออกดำๆแล้วก็ดูอาจจะไม่ค่อยมีสีเหมือนงาทั่วไปที่เราเห็นนะครับ กันทำมาจาก ทองแดงนะครับ สวยงามมากเดี๋ยวมาชม ความงดงามด้านในครับ นี่นะครับ ใบมีด ก็จะเป็นทรงนี้นะครับ เป็นทรงหั่นหมาก ลายเสมาเปลวเพลิง เป็นลายเอกลักษณ์ของหลวงพ่อรุ่งแห่งวัดหนองสีนวลนะครับ เล่มนี้สวยมากๆครับ เป็นมีดขนาดพกพาด้วยซ้ำนะ เป็นมีดที่พกพาสะดวก จัดอยู่ในไซส์สาลิกานะครับ แต่มาในรูปทรงของมีดหั่นหมาก ซึ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว สวยมากเลยครับเล่มนี้เพิ่งได้มา เมื่อตอนเช้าๆนี้เองนะครับ มีตะกรุด 3 ดอกนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวล มีดหลวงพ่อรุ่งมีทั้งแบบมีตะกรุดแล้วก็ไม่มีตะกรุดนะครับ ตะกรุดส่วนใหญ่ที่ เห็นก็มักจะ ตอกเป็นเลขคี่นะครับ ก็จะมี 3 ดอก 6 ดอก 9 ดอกนะครับ อย่างเล่มนี้ก็มี 3 ดอก ก็จะมี เป็นทองแดง ทองเหลือง แล้วก็เงินนะครับ ประมาณนี้ สวยงามมากครับทุกคน มีดหั่นหมากหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวล จัดเป็นมีดที่มีอายุหลักร้อยปีนะครับ เก่าแก่สวยงามเล็กกระทัดรัด ใครที่กำลังมองหามีดเล่มเล็กๆ มีดพกพานะครับ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะ เล่มนี้ก็เป็นเล่มที่น่าพิจารณามากเลยครับ สวยงามมากๆ เก่าแก่มากๆ อันนี้จะให้ดูบริเวณ กั่นบริเวณ เขาเรียกว่าข้างนะครับ ตรงมวลสารตรงนี้นะครับ ลองพินิจพิจารณาความงดงามดูได้เลยครับ วันนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นกันไหม สวยมาก เป็นมีดที่สวยมากๆเลยครับเล่มนี้หายากนะครับหั่นหมากหลวงพ่อรุ่ง ปกติ หลายคนจะรู้จักมีดหั่นหมากใน รูปแบบของมีดหลวงพ่อเดิมนะครับแต่เล่มนี้จะแตกต่างออกไปก็คือ เป็นของหลวงพ่อรุ่งนะครับ เก่าแก่เหมือนกันแล้วก็ หายากมากด้วย หลวงพ่อรุ่ง สร้างมีดน้อยกว่าหลวงพ่อเดิมเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการที่ได้ มีดหั่นหมากของหลวงพ่อรุ่งมาเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ หายากมากพอสมควรนะครับไม่ได้ได้มาง่ายๆเลย นี่นะครับ4 นิ้วเท่านั้นครับทุกคน ด้ามงาด้วยนะใครที่กำลัง ตามเก็บตามสะสมมีดลักษณะทรงแปลกๆของหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะครับ มีดหั่นหมากเล่มนี้คือ อีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีนะครับพุทธคุณดีเก่าแก่เข้มขลัง และก็ยังมีความ สวยงามด้วยนะครับใครที่ชอบสนใจก็โทรมาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยครับรายละเอียดจะอยู่ที่หน้าคลิปนะครับ ก็จะ มีทั้งเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์ให้นะครับใครที่อยากทราบราคาหรืออยากได้รูปภาพเพิ่มเติม ก็ให้ไลน์มาหรือใครจะสอบถาม ก็โทรมาสอบถามราคากันได้นะครับรวมถึงประวัติและความเป็นมาของมีดทุกเล่มที่ผมลงนะครับ ผมจะไม่ตอบใน YouTube เพราะว่าการคุยกันใน YouTube มันไม่เป็นส่วนตัวแล้วก็ YouTube เวลา <coughs> เราตอบอะไรลงไปอย่างเงี้ย ระบบเขาไม่ค่อยแจ้งเตือนจะไม่เหมือน LINE นะครับ ก็ฝากทุกคนพิจารณามีด หั่นหมากหลวงพ่อรุ่งแห่งวัดหนองสีนวลเล่มนี้ไว้ด้วยนะครับ สวยงามมากๆ <coughs> ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัว ลาไปก่อนนะครับใครมีอะไร สงสัยก็ สอบถามมากันใต้คลิปเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวจะตอบให้แต่ว่าถ้าจะถามราคาหรือขอรูปภาพเพิ่มเติมแนะนำว่าให้โทรมาหรือไลน์มานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีนะครับ